สนับสนุนโดย รถกระบะมิตซูบิชิไทรทัน เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ บาร์บีคิวพลาซ่า น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลค์
เพื่อนบอกว่าเฮ้ยชอบเราร้องเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยแบบโอเคมันก็คงเป็นอย่างหนึ่งในหลาย ๆ อย่างที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดี
จริงๆแล้วฝันมาตั้งแต่เด็กอะฝันว่าในวันหนึ่งเราจะมีเวทีที่เป็นของเราอะที่มีคนดูเยอะๆอะ
แล้วก็รู้สึกว่าเวทีนี้ก็เป็นเวทีที่พลอยอยากที่จะยืนอยู่บนเวทีนั้น
ลุยต่อครับนี่คือร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand รอบที่แล้วคุณผู้ชมเพิ่งจะผ่านไปนะครับสำหรับเพลงแรกของเรา ตอนนี้นักร้อง 3 ท่านที่ยืนสู้ไฟสีแดงอยู่ก็คือ คุณนีโน่คุณแพทและคุณเอาท์ กรรมการของผมสามารถที่ช่วยเก็บไว้ได้เพียงแค่ 2 คนเท่านั้น พี่เจพี่ใหม่ คุณจะเก็บใคร
สำหรับพี่ใหม่นะคะเมื่อกี้เท่าที่ฟังนะน้องนีโน่กับน้องแพทก็จะมีจุดนิดๆนะที่มันเหมือนกับมีสะดุดสะดุดนะคะน้องนีโน่ก็จะมีเหมือนบางทีมีเพี้ยนเพี้ยนมีแอบเพี้ยนทราบใช่ไหมคะก็จะมีช่วงแอบเพี้ยนอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นพี่ใหม่ก็เลยคิดว่าคนใน3คนเนี้ย คนที่น่าจะเก็บไว้มากที่สุด ใหม่ขอเก็บน้องเอาแล้วกัน
รอดตัวไปครับ คุณเอาครับ คุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับผมนะนีโน่เพี้ยนแต่ก็จริงๆเป็นคนมีน้ำเสียงดีแล้วน่าจะมีลูกเล่นลูกคอที่ดีด้วยส่วนแพทเนี่ยตอนแรกตอนที่รอบ warm up นะดูยังไม่ค่อยฉายเท่าไหร่แต่ปรากฏว่า เพลงเมื่อสักครู่นี้ปรากฏว่าเธอมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสองคนนี้ผมขออนุญาตจริงๆนะ ผมเก็บแพทไว้ครับผม
เกินไปเกินไปเกินไปแพท ยินดีด้วย คุณมีสิทธิ์ร้องสู้ไฟต่อไปครับ นั่นก็หมายความว่านักร้องคนแรกนะครับที่ต้องจากเราไปขอแสดงความเสียใจนะครับ คุณนีโน่คุณจะไม่ได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับจาก 7 ตอนนี้เราเหลือเพียงแค่ 6 นะครับ ผมมีเรื่องราวดีๆ อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกับนักร้องที่เหลือของเราให้มากขึ้น
ขายก๋วยเตี๋ยวร้านปากหวาน แล้วก็เป็นนักร้องกลางคืนอาชีพ ส่วนอาชีพที่ 3 นี่ก็คือสำคัญที่สุดเลยครับ เป็นคุณพ่อ ครับมีลูกสาว6 ขวบ 8 เดือนแล้ว เป็นคนยิ้มง่ายครับ เป็นคน friendly เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ไม่ทิ้งความฝันของตัวเองครับ
ตอนนี้ก็เป็นแม่บ้านค่ะเลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นนักร้องกลางคืนค่ะถ้าได้คอนโดเป็นรางวัลนะคะมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของเขาในอนาคตนะคะวันหนึ่งที่เขามาอยู่อาศัยเนี่ยเขาก็จะนึกถึงว่ามันคือที่ที่แม่ทำไว้ให้เขาอะค่ะมันจะเป็นสัญลักษณ์อะค่ะว่าแม่มาแข่ง ร้องเพลงเพื่อลูกนะ เพราะว่าลูกเป็นแรงบันดาลใจของแม่ทั้งหมด แล้วอนาคตเนี่ย ก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย
จริงๆเพิ่งออกจากงานประจำครับแต่เสาร์อาทิตย์ตอนนี้จะสอนเป็นหลักก็คือจะสอนที่สาธิตประถมด้วยแล้วก็โรงเรียนพิเศษโรงเรียนสอนดนตรีชื่อ Opus One Music ตอนแรกว่าจะไปอเมริกา แล้วก็โอเคได้ยินว่าเอ้ยมีรายการใหม่นะเข้ามากฎกติกาก็แปลกๆดีอะไรอย่างเงี้ยก็เอาอะสักตั้งหนึ่ง
ผ่านไป 3 คนนะคุณผู้ชม แต่ยังเหลืออีก 3 นะครับ เรื่องราวดีๆรออยู่เชิญชมครับ
ค่ะก่อนหน้านี้ก็พลอยก็ทำงานร้องเพลงด้วยบุคลิกพลอยอาจจะดูแบบดูแรงดูเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แรงหรือเปรี้ยวอะไรแต่ว่าแค่นี้คือความชอบในการแต่งตัว เพราะว่าพลอยรู้สึกว่าตัวเองก็เกิดมาเพื่อที่จะร้องเพลงอยากจะเป็นพลอยที่มีแสงกระทบอะแล้วก็ให้แสงมันกระจายออกไป
ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 5 ค่ะ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ก็ตอนนี้กำลังฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดอมรินทราแล้วก็ยังต้องสอนพิเศษด้วยค่ะแบ่งเวลาไม่ถูกเลยค่ะ ก็คือนอนดึกตื่นเช้าก็ไปสอนเด็กๆตี 5:30อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้สภาพหน้าเราแบบว่าแย่มากๆแบบโอ๊ยสิวขึ้นเดี๋ยวก็ผดขึ้นเดี๋ยวนู่นนี่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ พอรู้ว่าหน้าตัวเองมันแย่ใช่ไหมคะก็เลยถามเพื่อนเฮ้ยอะไรอะที่ไหนดี เพื่อนก็เลยแนะนำให้ป๊อปไปรักษาค่ะคือตอนนี้นะคะป๊อปก็มั่นใจแล้วค่ะที่จะสู้นะคะในทุกๆเวทีค่ะ
ปัจจุบันเป็นนักร้องอาชีพเป็นคนไม่ค่อยห่วงลุคไม่ห่วงสวยเพราะมันไม่มีอะไรให้สวยให้ต้องห่วง อยากเอาความสนุกจากตัวเราอะส่งไปถึงคนที่เข้าแข่งขันด้วยกัน กรรมการพิธีกร คนดูทุกคนที่อยู่ในห้องอยากให้ทุกคนได้รับพลังงานจากเราพลังงานความสนุกตรงนี้ไปด้วยอะค่ะ
ทำความรู้จักกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือช่วงการแข่งขันของเราในเพลงต่อไปครับสำหรับร้องสู้ไฟ เพลงนั้นก็คือ คนสุดท้ายครับ ใครก่อนดีครับพี่ๆครับ
ก็น้องยังเล็กอยู่นะ
น้องยังเล็กอยู่นะเป็นเหมือนน้องเบบีในนี้มองดูเหมือนตัวลูกเลย
น้องยังเล็กอยู่
เชิญน้องป๊อปเริ่มก่อนเลยครับมา
30 วินาทีของคุณ เริ่มครับ
ก็พยายามจะถ่ายทอดอารมณ์ออกมาให้ได้ครึ่งหนึ่งเท่ากับพวกพี่เขาก็ยังดีค่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมาก อยากจะร้องเพลงออกมาให้สื่ออารมณ์ได้มากที่สุด
คนสุดท้าย ร้องสู้ไฟ
ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนกับความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยังว่าจะมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคน ไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใดอ๋อ จากคนที่ใจ มันด้านชา ฉันเคยบอก กับเธอหรือยังจากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ
จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไหร ฉันรักเธอ
แต่ละคนก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ คุณผู้ชมของผมได้โหวตเรียบร้อยแล้ว แล้วคนที่ยืนสู้ไฟสีแดงอยู่คือคุณแพทครับ อีกสองท่านครับที่ได้รับคะแนนโหวตน้อยรองลงมาก็คือคุณ เอาท์แล้วก็คุณพาร์คนั่นเอง พี่ๆทั้งสอง ใครจะอยู่ใครจะไปพี่ใหม่ครับ
พี่ใหม่ก็รู้สึกว่าจริงๆคุณพาเขาก็มาดีคุณเอ้าโดนอีกแล้วนะคะน้องแพทเนี่ยมาเสียงต่ำแต่ว่ามันเป็นการต่ำที่เขาเล่นลูกเล่นเขามีลูกล้วงลูกอะไรของเขาแล้วก็รู้สึกชอบชอบชอบทั้งหมดนะคะแล้วก็สิ่งที่ชอบมากเป็นพิเศษก็คือได้ทำการบ้านมาด้วย original พื้นเดิมเขายังอยู่ไม่ได้แบบ ad-lib กันจนทำให้กลายเป็น R&B อะไรซึ่งอันนั้นนะพี่จะไม่ชอบเนาะก็ ขอเก็บคุณพาร์คแล้วกัน
คุณพาร์คคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ
เรื่องเสียงอย่างเอานี่ก็คือ outstanding สมชื่อเลย คือมันฟังแล้วก็รู้ว่าเป็นคนมีของเยอะมากมายอะไรเสียงคือแบบว่าดีเลยส่งแพทเนี่ยเพลงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเกมนี่มันก็คือเรื่องของดวงได้เพลงด้วยอย่างเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงอัศนีนะครับแล้วก็มันมี range ที่อาจจะผู้หญิงอาจจะร้องลำบากหน่อยอะไรเงี้ยแต่ขณะที่ร้องลำบากเนี่ยผมไปได้ยินลูกฝีมือของเขาอยู่ หลายคนอาจจะไม่อาจจะได้ยินตามผมนะเลยรู้สึกประทับใจนะเพราะฉะนั้นก็ หนักใจมากแต่ยังไงก็ตามก็ต้องเก็บไว้คนหนึ่งผมขอให้ โอกาสคุณแพทอีกทีแล้วกันนะ
ยินดีด้วยครับคุณแพทครับคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ นั่นก็หมายความว่าคุณเอาท์ขอแสดงความเสียใจด้วย คุณหมดสิทธิ์ร้องสู้ไฟครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ จาก 7 ตอนนี้เราเหลือเพียงแค่ 5 แล้วช่วงหน้าเนี่ยมันจะมันกว่านี้ สนุกกว่านี้ เข้มข้นกว่านี้ อย่าเพิ่งหนีไปไหนครับ แป๊บเดียวเราเจอกัน ร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand